เลเยอร์บ๊อบสั้นหลังทุยค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ บ๊อบสั้นบ๊อบทุยค่ะ ตัดสั้นทำให้ผมดูหนานะคะ วิธีการตัดมีตลอดทั้งคลิปค่ะ ก่อนอื่นพี่สีก็แบ่งผมนะคะ ขึ้นทรงตัดฐานความยาวส่วนของด้านล่างค่ะ พี่สีก็จะตัดอยู่ที่เลยบ่าเล็กน้อยนะคะ เราตัดเลยบ่านะคะ ผมจะได้ไม่ลาดไหลนะคะ เพราะว่าผมที่ชนกับไหล่ค่ะ บางทีเขาจะกระดกนะคะ ชั้นแรกพี่สีจะตัดสั้นกว่าชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองเราก็จะวางมือชิดกับชั้นแรกค่ะ เวลาเราตัดนะคะ เราก็จะได้ยาวกว่าชั้นแรกนิดนึงค่ะ ผมจะได้งุ้มนะคะ ไม่กระดก กรณีที่เราตัดบ๊อบแล้วเราไม่อยากให้กระดกนะคะ ให้ตัดชั้นที่สองยาวกว่าชั้นแรกนิดนึงค่ะ หลังจากตัดฐานความยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะตัดเชื่อมค่ะ ให้เกิดการสไลด์เล็กน้อยค่ะ บ๊อบสั้นหลังทุยค่ะ ตัดบ๊อบสั้นลดการชี้ฟูนะคะ ตัดบ๊อบสั้นทำให้ผมดูหนาค่ะ หลังจากตัดเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะเช็คความยาวส่วนของด้านล่างอีกทีค่ะว่าเท่ากันไหมนะคะชั้นที่สองพี่สีจะยกสูงหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าพี่สีจะให้เกิดการสไลด์ค่ะ สร้างความทุยนะคะ โดยการแบ่งผมเป็นกลีบส้มนะคะ ตัดเชื่อมกับฐานความยาวส่วนของด้านล่างค่ะชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ บ๊อบสั้น บ๊อบทุยค่ะ ตัดเชื่อมสร้างความทุยในส่วนของด้านหลังนะคะ เช็คชั้นผมค่ะ ว่าชั้นที่เราตัดเมื่อกี้นะคะ เท่ากันไหมนะคะ โดยแบ่งผมนะคะ แล้วก็ยกตัดค่ะหลังจากได้ฐานความทุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะหวีผมส่วนของด้านบนค่ะ ทั้งหมดนะคะ มาด้านหลังค่ะ หวีผมส่วนของด้านข้างนะคะ มาตัดเชื่อมกับส่วนของด้านหลังเช่นกันค่ะ เราก็จะได้ทรงผมบ๊อบสั้นหลังทุยนะคะ ที่ข้างหน้านะคะ ยาวกว่าตรงกลางค่ะ พี่สีก็หวีมาด้านหลังเสร็จก็จะตัดเฉียงๆนะคะ หลังจากสร้างความทุยส่วนของด้านหลังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหวีผมส่วนของด้านหน้าค่ะ มาตัดเชื่อมกับส่วนของความทุยนะคะ เพื่อให้เกิดการ layer ค่ะ เราจะใช้ฐานความทุยตรงกลางเป็นเกณฑ์นะคะ ตัดเชื่อมกันเพื่อให้เกิดการสไลด์ที่ชัดเจนค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ค่ะ ตัดซิกแซกนะคะ เพื่อให้เกิดความทุยค่ะ เราก็จะได้ทรงผมซอยสั้นหลังทุยแบบนี้ค่ะ ตัดเชื่อมนะคะ เพื่อให้เกิดการสไลด์ที่ชัดเจนขึ้นค่ะ เช็คทรงผมนะคะ สำหรับใครนะคะที่ไม่รู้ว่าจะตัดทรงไหนนะคะ หลังจากที่เราไว้ผมยาวมานานนะคะ พี่สีก็จะแนะนำว่าบ๊อบสั้นนี่แหละค่ะทุกคน เป็นทรงผมที่ไม่เคยตกเทรนนะคะ ยังได้รับความนิยมนะคะ ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันค่ะ พี่สีก็จะขึ้นทรงนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ กำหนดความยาวตามที่เราต้องการนะคะ สำหรับเคสนี้ในส่วนของด้านหน้านะคะ ไม่อยากได้บ๊อบทีค่ะ บอกว่าขี้เกียจหนีบนะคะ ถ้าเป็นบ๊อบทีค่ะ เพราะว่าจะกระดกเนาะ ด้วยความที่ยาวเกินค่ะ เขาก็จะชี้ไปชี้มานะคะ ตัดเชื่อมส่วนของด้านหลังค่ะ แปรงผมส่วนของด้านหน้านะคะ ตัดเชื่อมไปส่วนของด้านหลังนะคะ เคสนี้พี่สีก็จะไว้ส่วนของด้านหน้ายาวหน่อยนะคะ ทุกคนเผื่อเสยค่ะ เผื่อเอ่อชอบเสยนะคะ เราก็จะสามารถเสยได้ ชอบแสกซ้ายเราก็แสกได้ ถ้าชอบแสกขวาเราก็แสกได้นะคะ หลังจากเราตัดฐานความยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะตัดเชื่อมค่ะ เราก็จะดูว่าแต่ละชั้นนะคะ เท่ากันไหม ผมที่เราตัดไปค่ะ พี่สีก็จะเช็คทั้งสองข้างนะคะ พี่สีก็จะตัดเชื่อมนะคะ แล้วก็เช็คทรงค่ะ ว่าแต่ละชั้นที่เราตัดไปเมื่อกี้นะคะ เท่ากันไหมนะคะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ บ๊อบสั้น บ๊อบ layer บ๊อบทุยค่ะ เราตัดผมบ๊อบยาวประมาณนี้นะคะทุกคน ถามว่ามัดผมได้ไหมนะคะ ก็ยังมัดได้อยู่นะ พี่สีเชื่ออยู่อย่างหนึ่งค่ะ ไม่ว่าผมเราจะสั้นแค่ไหนนะคะ ถ้าเรามีความอยากค่ะ เราก็สามารถที่จะตัดแบบมั่นใจได้นะคะ
เช็คผมส่วนของด้านหน้านะคะ โดยโน้มมือมาด้านหลังค่ะ ใช้ฐานความ
ตัดเชื่อมส่วนของด้านหน้าค่ะ
ทุยด้านหลังเป็นเกณฑ์นะคะ
โดยโน้ม มือมาด้านหลังนะคะใช้ฐานความทุยเป็นเกณฑ์ค่ะ
ทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ
เราก็จะได้ทรงผมบ๊อบสั้นหลังทุยค่ะ
บ๊อบสั้นบ๊อบ layer บ๊อบทุยค่ะ
ที่สามารถปัดไปข้างซ้ายข้างขวาหรือเสยก็ได้นะคะ หลังจากพี่ศรีขึ้นทรงในส่วนของด้านหลังเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ศรีก็จะตัดเชื่อมค่ะ กำหนดความยาวสองส่วนของด้านหน้านะคะ หาฐานบนฐานล่าง โน้มมือมา ด้านหน้านะคะ เราก็จะตัดตรงกลางออก ตัดเชื่อมส่วนของด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าเราจะตัดอยู่ที่ประมาณอ่า ปลายจมูกนะคะ แล้วก็ตัดเชื่อม กับส่วนของด้านข้าง
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ
สำหรับใครที่อยากดูคลิปยาวแบบเต็มๆนะคะ หาดูได้ที่ช่องแดงค่ะ ชื่อช่องจอมศรีซาลอนพระปิ่นห้านะคะ คลิปยาวทั้งหมดนะคะ พี่ศรีเอาไปลงไว้ที่ช่องแดงค่ะ
เราจะตัดให้เท่าๆกันทั้งสองข้างนะคะ สามารถที่จะเสยก็ได้ค่ะ
ช่องแดงก็คือช่อง YouTube นะคะทุกคน
สามารถที่จะ แสกซ้ายแสกขวาก็ได้นะคะ
จะมีวิธีการตัดตลอดทั้งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ พี่ศรีทำคลิปพี่ศรีไม่ได้สอนนะคะทุกคน แต่พี่ศรี แบ่งปันค่ะ แบ่งปันวิธีการตัดในสไตล์ของพี่ศรีนะคะ ถ้าดูแล้วมีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีประโยชน์นะคะ ก็ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ บ๊อบสั้น บ๊อบทุย บ๊อบ layer ค่ะ ตัดสั้นลดการชี้ฟูนะคะ ตัดสั้นทำให้ผมดูหนาค่ะ ตัดสั้นลดการหลุดร่วงนะคะ หลังจากเราสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะเป่าผมให้แห้งนะคะทุกคน การเป่าผมให้แห้งจะทำให้โคนผมยกขึ้นนะคะ จะทำให้หัวเราไม่ลีบแบนค่ะ ทรงบ๊อบเป็นทรงที่ไม่เคยตกเทรนด์เลยนะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะตัดทรงไหนแต่อยากตัดผมทรงสั้นนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกตัดเป็นบ๊อบสั้น บ๊อบทุย บ๊อบ layer ได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ค่ะ หลังจากที่พี่สีขึ้นทรงเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่สีก็ทำการไดร์ค่ะ ไดร์เสร็จพี่สีก็จะเก็บงานไปด้วยเลยนะคะ โดยการตัดซิกแซกค่ะ ตัดซิกแซกปลายผมก็จะเกิดการ layer นะคะ แล้วก็ทำให้ผมไม่เป็นก้อนค่ะ ผมจะพลิ้วนะคะ พี่ซีก็จะตัดเชื่อมค่ะ เช็คทรงผมนะคะ ว่าที่เราตัดไปนะคะ ทุยสวยดีไหมค่ะ แบ่งผมเป็นกลีบส้มนะคะ ตัดซิกแซกค่ะ เพื่อให้เกิดการสไลด์ค่ะ พี่สีตัดเชื่อมนะคะ มาหาส่วนของด้านหลังทั้งหมดเลยค่ะ หวีผมส่วนของด้านหน้านะคะ ใช้ฐานความทุยเป็นเกณฑ์ค่ะ เราก็จะได้ทรงผมบ๊อบสั้นหลังทุยนะคะ ตรงกลางนะคะ จะเกิดความทุยที่ชัดเจนขึ้นค่ะ บ๊อบสั้น ตัดเสร็จแล้วจะทำให้เราดูผมหนาค่ะ บ๊อบสั้นหลังทุยค่ะ